เนี่ยมันเลยสามจุดสามต้นหอม จากหลวง เราพยายามตัวไอ้ เนี่ยเป็นข้อตกลงสัญญากันไว้ ตั้งใจว่าวันแรกคือว่าจะร่วม ตัวนี้ ขออนุญาตของการก่อน
เปิดเนี่ยคนรู้ตายแล้วคนตาย
เอาไป เรื่องเราอย่ามาเป็น
เอาลุงวันมา
งานห้อง เซ็นห้องนี่กะ
ตามมาขอลงกันยังไงเนาะ แค่นั้นนะเนี่ยลุงเนี่ยอยู่นะลุงเนี่ยขอตังเขามาฮื้อ
ก็
อ๋อมันเป็นถนนลุงติ๊บของคนบุกเบิกอ่ะ
ที่เนี่ยป้าน้อยมือตัวยังว่าผมไปยึดของเปิ้ล อ่ะ
ลุงติ๊บ
ดีอ่ะ
ไอ้ถนนน่ะ
เออ
ลุงติ๊บเป็นไอ้ถนน
คนตายไปแล้วมันต้องทำ
เนาะมันรู้ถึงมานะ
มันฝากแล้ว
เอาคนมานวลมึงตามมาอู้เลยเอาคนมาทีหลังเอากดเอว
ลุงตามแบบเอวลุงตามรับจ้าง
ของรับจ้างเอาหมูที่อยู่
แล้วลุงติ๊บเนี่ยลุงติ๊บเนี่ยมันมีสิทธิ์อะไรอย่างที่มาไถที่เปิ้ลเนี่ย
อันนี้เขาไปอู้ไอ้อู้กันไปอู้กับเปิ้ลมาถามเขาอย่าง
บอกอยู่ว่าไปยื่นเอาอย่างนั้น
มันที่หลวงลูกมันเป็นถนนลูก
ที่ถนนก็ต้องโพสต์หมดละแล้วถูกพิษอย่างนั้นอ่ะ
บ้านมือเตียวไปป่ามือตลอด
มันต้องเขียนบันทึกคือป้าป้าบอกมั่นใจตัวมาเขียน
แต่
ก่อน
มันก็สู้ได้สารโจ๊ก
มาได้แต่ไอ้อยากสมควรที่จะไปทำของเปิ้ลไง
เขาแปลงบ้านเขาแปลงบ้านแล้วเรื่องมันโคตรแล้วใครรับผิดชอบ
ถ้าต้นไม้มาอยู่มาโดนเนี่ยถ้าไอ้อยาก
ใครรับผิดชอบ
ต้นไม้อยู่มาโดนโค่นไปเนี่ยผมคนนึงได้รับผิดชอบแทนนี่แต่นี่ไม่ใช่ต้นไม้
บอกเขาแล้วต้องรับผิดชอบ
บ้า
เนี่ย
โคนใหม่เอาหมูเยอะ
น่ะได้
อ๋อ
ได้
ที่เรานั่งกันแล้ว เพื่อบ่ให้มีกระทบกระทั่งกันเนี่ย ตรงนี้ ให้ย้ำมีเหตุผลอย่างที่ว่าจะต้องขยับออกมา
ตอนนั้นยังตกลงกันได้จี
ตกลงกันเรียบร้อยมาถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปก่อน ใช่หลักฐานนะมันเสียเปรียบ ใช่ถ่ายนี่บอกเอานี่บอก ยัง
แต่ตรงเนี้ยเราต้องไปเถียงเรื่องแก่เรื่องเอาความจริงย้ายแนวย้าย
บอกไง
ย้ายว่าในชั้นศาลต่อ
แค่นั้น ว่ากันไป
หลังจากขึ้นพิกัดตรงนี้ก็คือว่าเป็นที่ทำกินของชาวบ้าน อุทยานแนวผนวกจะบ่ผนวกจะบ่เอาตรงไหนที่ว่าชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านยืนยันว่าเป็นที่ทำกินของชาวบ้าน เขาก็จะบ่ผนวกนะครับเขาก็จะเว้นเปิ้ลแล้วก็ครับที่การขึ้นลูกแปลงนะครับ แล้วก็แนวเขตแล้วก็จะมีจากแนวเขตตรงนี้นะครับจะมี ลุกล้ำเข้าในเขตอุทยานนะครับผมจะได้มาแจ้งให้ทางคนหลวงนะครับว่า พื้นที่ตรงเนี้ยต้นล้ำอุทยานแนวผนวกก็เปิ้ลย้ายรั้วลงมาตรงเนี้ยรั้วลงมาอยู่ในแนวละแต่ว่าที่ทำกินแปลงเนี้ยเปิ้ลไม่ได้ล้อมทางลุ่มนะครับแล้วก็ล้อมกันทางบนนะครับอันนี้ชี้แจงของในส่วนอุทยานนะครับครับขอบคุณครับ
กันซะแล้วดิ ใส่ขวดวินน้ำมัน โอ้
สาเหตุตรงไหนงานนะ มีจีนออกเลยฟอร์จูเนอร์เนี่ย
เดี๋ยวอ๋อนี่ปิดแล้วเหรอ
ไม่เหรอ
นั่น นั่นโฟวินจะบอกไปแล้วกู
พี่เปิดกระจกไว้นะมันลงตั้งไหน พี่ไหน
อ๋อที่บันไดที่เปียที่ในการปิดนี่
น่ะตังเกลียวขึ้นไปไหมขึ้นลงก็ขึ้นตรงนี้ ไปได้นะได้
ล้างเลย
น้องเนี่ยเสื้อฟ้าเอาหมดแล้ว ที่เราหมดแต่มันมีปัญหาเราอยู่
รูปภาพเมื่อกี้นะ
ช่วงไฟป่านี่ได้ใช้ดีนะ
ถ้าเราจะเอาหัวมาล้อมเนี่ยเขาว่า
เป็นป้ายช่วง
ทป3ยับได้นี่ทป3เอาไม้ป้องกันนะ ความจริงง่ายว่าเจ้าของ
ก่อนนั่นน่ะ
อ๋อนี่เขาเป็นเจ้าของ
ครับผมเป็นลูกเจ้าของครับ
อืม อ๋อนี่คือมาอยู่ในพื้นที่เขา
ครับที่แนวมันจะอยู่ถึงต้นแนวไปมันถึงมีที่กันอยู่แล้ว
อืม
รับเหมาอะ ให้คนนี้นะ
ต้องอันนะ แล้วนี่ยัง เดี๋ยวให้ไปแจ้งความนะถ้าตัวเขาอยู่ก็แล้วแต่นะ
โกทู
แต่ว่าตัวหัวหน้า
เหนือ
กลายเป็นเรื่องใหญ่นะ
100 เมตร
แค่ไม่จบนะ
เหนือ100 เมตร
ถนนแกก็
ไอ้เรื่องนี้อดต่อพูดถึงเราจบได้อยู่
ใช่
จริงไหมล่ะโอเค ก็เราก็จะได้ทำบันทึกกันไว้ได้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายแต่ในเมื่อมันไกลเกลี่ยกันมาได้มันก็แล้วแต่ ทั้งสองฝ่าย
ไอ้นั่นนะไอ้